สวัสดีค่ะ คุณแม่มา show นะคะ วันนี้คุณแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ คุณแม่ก็เลยไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้ง นานๆออกบ้านทีเราต้องไปช้อปปิ้ง ช่วงนี้คุณแม่สายสุขภาพนะคะ วันนี้คุณแม่ได้สไลเดอร์มา โชคดีมากเลย
มันมันเป็นยังไงคุณแม่สไลเดอร์คืออะไร
สไลเดอร์ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูว่ามันคืออะไร
ซื้อที่ไหนก่อน
ซื้อมาจาก ดีแคทลอน
อ้าวดีแคทลอนมีเปิดโคราชเหรอเนี่ย
โคราช ใช่แล้วไปรอบนี้รอบที่สองแต่เขามาเปิดได้ตั้งแต่
หลังโควิด
หมดโควิดน่ะนะ
อ่าแต่เราเพิ่งไปนะ
แต่เราไปรอบนี้รอบที่สองเอง ไปรอบนี้ได้สไลเดอร์ ตั้งใจจะไปดูสไลเดอร์แหละ เพราะว่า
กล่องเป็นไงบ้างไอ้กล่องกล่องเป็นไงบ้าง
นี่กล่อง
ก็เป็นอ่า
กล่องมันก็จะมีเป็นเปิดบนเปิดล่างได้
แล้วก็เป็นเขียนรุ่นว่าอะไร เอส แอล อะไรคุณแม่ S
เอส แอล ห้าร้อย
เอส แอล ห้าร้อย เดี๋ยวไปดูใกล้ดิอ่ะ
แต่จริงๆเลยเนี่ยมันก็แค่เป็นแผ่นที่เอาไว้ลดแรงเสียดทานระหว่างร่างกายกับพื้นน่ะนะ พื้นผิวต่างๆ ถ้าพื้นเดี๋ยวเราจะแกะเลย
เดี๋ยวดูด้านหลังคุณแม่ใจเย็นกล่องข้างหลังมันเป็นไงบ้าง
ข้างหลังก็จะมีอธิบายรูปว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
ก็คือจะมีท่าง่ายๆท่าที่ใช้สามารถใช้กับอุปกรณ์นี้ได้นะ
ถ้าง่ายๆใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะบอกวิธีการใช้งานว่าถ้าบนกระเบื้องแผ่นที่ลื่นเนี่ยต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ทีนี้แผ่นหนึ่งยังมีสองผิวสัมผัส
อ่าเดี๋ยวคุณแม่
คุณแม่ก็ยังยังไม่เคยได้ใช้งานจริงๆเลยอะนะ เพิ่งจะซื้อมากะว่าจะเอามาใช้ มันก็จะมี
หลักโอ้มีสองแผ่น
เนี่ยมีสองแผ่น มีสองผิวสัมผัส ด้านด้านสีเข้ม ด้านสีดำเนี่ยมันจะลื่นเป็นพลาสติกลื่นๆเป็นพลาสติกแข็งลื่น
เนื้องานเป็นพลาสติก อ่ามันอยู่นิวยอร์กเลยเป็นรถพยาบาลด้วย
อ่าแล้วก็ด้านสีแดงเนี่ยจะเป็นผ้า
อ่า ด้านสีแดง ผ้าหรือยาง
จะจะฝืด จะเป็น เป็นเหมือนโฟมอะโฟม
อ่าอ่าอ่า นุ่มๆแต่มันจะหนืดคิดว่าถ้ามันมีเป็นร่องๆได้เป็นเหมือน
โฟม เอ่อ โฟมรองเท้าโฟมมันจะหนืด มันจะน่าจะเพิ่มแรงเพิ่ม
เหมือนยางไหม เออมันเพิ่มแรงเสียดทานไม่ให้ลื่นนะนะ
เพิ่มแรงเสียดทานอะนะแม่คิดว่านะ
ไม่ให้ลื่นนะนะ
แล้วด้านนี้ก็จะให้ลื่นหน่อย
ทีนี้ อ่าทีนี้ถ้าเราที่เขาทำสองด้านเพราะอะไรครับถ้า
ก็คือถ้ามีพรม
เป็นของที่มันที่มันแบบว่าสากๆอ่ะมันไม่ลื่นไม่ไม่สลิปอ่ะ
เออ
ก็ใช้ด้านสีดำ
นี่ อันนี้เป็นพื้นกระเบื้องให้ใช้สีแดงคว่ำหากัน
อ่า เพราะแต่มันมันมันได้ฝืดมันจะได้
มันจะได้ฝืดใช่ ไม่ลื่น
ไม่ลื่นจนเกินไป เพราะหลักการเขาต้องการให้ลื่น
ใช่
แต่ว่าถ้าลื่นมากก็อาจจะปากแตก
ลื่นมากค่ะ อันตราย
อาจจะอันตราย
แล้วถ้าเป็นพรมให้ให้เอาสีดำ
ที่มันเรียบและลื่น
ใช
อ่า มันจะได้ให้ให้มันลื่นแบบ
่
แต่มันก็ไม่ลื่นมากหรอก
อันนี้
เพราะว่ามันมีเป็นพรมอ่ะนะ
ใช่ อันนี้นี่นี่ อันนี้
อ่า
เดี๋ยวเราจะลองดูคุณแม่จะไหวหรือเปล่าเนี่ย beginner beginner ครั้งแรกใช่
อันนี้เป็นครั้งแรกเลย ครั้งแรก แต่ครั้งแรกก็คุณแม่ไปดูมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาก็สอนแบบว่าง่าย
ใช่ แล้วก็เวลาเรา search ใน YouTube เราก็ต้อง beginner ไว้ก่อนอันนี้มันจะ
ๆอ่าอ่า
เอาไว้แบบเหมือน body weight แล้วก็ให้เสริมสร้างความแข็งแรงของ
Okay.
กล้ามเนื้อเรา
คือเอาเวทเราเองอ่ะเป็นตัว
ใช่
บริหารตัวเราเอง
ใช่ค่ะ
การเกร็งกล้ามเนื้อ
ใช่ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายอยู่บ้านที่ง่ายๆไม่แพงเลย
ราคาคุณแม่แพงไหมครับเนี่ย
อันนี้ซื้อมาสองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวก่อน
บาท
อ๋อร้อยยี่สิบห้าบาท อันละร้อยยี่สิบห้า
อันละร้อยยี่สิบห้า
อ่าอ่าอ่า
สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวคุณแม่จะลอง
คุณแม่จะลอง
อ่าลองสาธิตดูนะ
สา ท่าง่ายๆให้ดูนะ
อ่า โอเค
เอาเอาเอาทีละข้างนะ คุณแม่ไม่กล้าแบบใส่ทีเดียวสองข้าง
อ่า คือจริงๆเนี่ยที่เขาที่เราดูเนี่ยที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาเขาใช้มือจับไอ้แผ่นเนี้ยสองมือเลย
เออแม่
หรือใช้เท้าเหยียบสองเท้าเลย ซึ่งถ้าเกิดมันลื่นขึ้นมาเนี่ยก็คือไปตามยถากรรมเลยแต่ถ้าเป็น
ใช่
beginner นี่คือเขาจะใช้แค่ข้างเดียว
แม่ขอข้างเดียวก่อน
ข้างเดียวก็หวาดเสียวได้นะครับ
เขาเรียกว่าท่าล้างอะนะ แต่
อ่า
โอ้กลับไม่ได้
นี่นี่แหละครับท่านผู้ชม ที่บอกว่าไม่ให้เอาสองเท้าแล้วครับท่านผู้ชม
คุณแม่ว่าคือมันเป็นครั้งแรกอะนะ แล้วแม่ยัง
อ่าอ่าอ่าก็ถึงบอก
แม่เนี่ยแกนกลางแม่เนี่ยไม่ได้แข็งแรงเลยนะ แม่ถึงได้ซื้อลูกบอลแล้วก็ช้างยืดมาด้วย
อ่า เราเราถึงบอกว่าอันเนี้ยอันตรายเหมือนกันนะครับ เล่นก็ต้องให้มันปลอดภัย อ่า เอาแต่พอดี
เอาเอาเอาแค่
เออ
ห้าครั้งพอนะ
เออ ได้ อันนี้มันก็จะช่วยเสริมสร้างระวัง ถ้าไม่ไหวให้สละเรือคือยกเท้าขึ้นเลยนะครับ ก่อนที่มันจะไปไกลกว่านั้น
อย่างนี้ต่อไป reverse lunge
คือด้านหลัง เอ้ย ด้านหน้า
ไป คือจริงๆมันก็ไปด้านหลังก็ได้หรือด้านหน้าก็ได้แต่ทีนี้เราจะติดกำแพงก็เลยเอามาด้านหน้าหน่อย
อ่า เออ ไปข้างหน้า เออ พอดี กล้องแคบนิดนึง เดี๋ยวผมขยับกล้องอีกทีหนึ่ง อ่า มา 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 อ่า
คุณแม่เคยแบบลองถุงเท้าอย่างเดียวแล้ว
อ่า
ก็มี work
คือจริงๆอ่ะ ก่อนจะซื้ออุปกรณ์ตัวเนี้ย คุณแม่ก็ไปดูช่องออกกำลังกาย เขาก็บอกว่าไม่ต้องซื้อหรอก ให้ใช้ผ้าเช็ดตัว ผ้าอะไรก็ตามแต่ หรือพรมอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็ถุงเท้า
ถุงเท้าเนี่ย แต่พอทำจริงมัน มันก็ไม่ ไม่สลิปนะ มันก็ไม่ไม่ลื่นนะนะฮะ
ใช่ แล้วก็
ราคาไม่แพงนะ
เดี๋ยวแม่
อ่า เห็นเขาทำท่านี้นะตอนแรกนึกว่าให้เหยียบไว้ตรงกลางแล้วก็ส่ายเท้าเอา
จริงๆเลยอ่ พวก advance เนี่ยเขาจะสองสามเลยนะ
เขาจะเอาเขาเหยียบ
แกนเขาแข็งแรงมาก
เขาเหยียบสองแผ่นเลยครับซึ่งโอ้ถ้าดูเมื่อกี้แล้วว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า
อย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้แม่ก็ว่า ก็โอเคแล้วนะ คือเราก็
แล้วมันจะเมื่อยไหม
เมื่อยมาก บริหารช่วงก้นช่วงเอว
อ่า
จริงๆมีถ้าอันใช้อันนี้บริหารได้ทั้งตัวเลยนะแขนได้ด้วย
อ่า เดี๋ยวคุณแม่จะลองมือข้างหนึ่งดูนะข้างหนึ่งก็เหมือนเหมือนคุกเข่าอะที่ไปดูเมื่อกี้อะที่ว่าเขากวาดมืออะไรนะไปข้างหน้าไปข้างหลังอะไรเนี่ย
แล้วก็ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกท่าหนึ่งท่านี้ท่านี้จะเร็วหน่อยนะ
อ่าอาจจะท่าเอาอันนี้เท้าก่อน ระวังนะระวัง
แต่จริงๆถ้าแม่แข็งแรงแม่คงเร็ว
อ๋อถ้าเหมือน เหมือนเล่นพวกไอซ์สเก็ตนั่นแหละนะที่ว่ากวาดเท้าไปอ่ะ
ใช่
แต่ถ้าสองเท้าน่าจะไอซ์ของจริง
<laughs> ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นทางท่านอนมั่ง
อ่านี่คุณน่าจะสบายสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จำท่านอนไม่ได้
ก็แค่จับมือข้างหนึ่งอันหนึ่งแล้วดันแบงหน้ามันกลับคือก็จะกวาดอ่ะแต่แกนเนี้ยจะอยู่นิ่ง
เออ อันเดียวพอ
อ่า เออเดี๋ยวจะบาดเจ็บ
เนี่ยหนึ่งลองตรงนี้
คุณแม่ขยับไปกำแพงหน่อย
นี่นะ อย่างนี้
ใช่เนี่ย
ฮึบพอแพ้งมาก็
เออแล้วก็ เอออย่างเงี้ยครับ
ไขว้
เออ
ไขว้ อ๋อ
ก็ทำยกเรามาสัก ห้าถึงสิบครั้งก่อนใช่ไหมเริ่มต้น
อ่าเราค่อยๆเริ่ม
ค่อยๆเริ่มเพราะแค่นี้ยังดูเหนื่อย <laughs> จริงดูเหมือนไม่มีอะไรนะเนี่ยแต่เอาจริงน่าจะเหนื่อย
เราค่อยๆเริ่มแกนเรายังไม่แข็งแรง
เออ
ท่านอนจริงๆมันต้องมีอะไรอีก อ๋อใช่
มือก็ได้มือมือข้างหน้า
ท่านี้ ท่านี้นะคะ
เออมือ ถูไปถูมามาถูบ้าน ระวังสองข้างนะระวัง เออระวังเออ ออกแบบเป็นทรงกลมเหมือนว่าถ้ามันเหนื่อยนะก็เขวี้ยงทิ้งไปเลย แพงแพงแบบไม่ธรรมดา
ใช่ เอาแค่นี้ก่อนวันนี้
อ่า
ก็คือ
<laughs>
สรุปอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านของคุณแม่เนี่ยนะ
จริง เออ
คุณแม่ซื้อมาก็ได้ใช้ทุกอันนะ
เออก็มันก็สนุกอะแล้วถ้าเรามีความสุขเราก็ซื้อแล้วราคาไม่ได้แพง
ใช่
และช่วยเสริมสร้างสุขภาพ
แล้วเราก็ สักวันมันก็มีวันเวทนะวันเวทเราก็
เออ เออ
จะมาเล่นดัมเบลอึสอึสอึสอย่างเดียวแล้วก็ไม่ไหว
เออ เพราะว่าวันนี้เราไปหาหมอมาที่จะตรวจสุขภาพใช่ไหมไป follow up มาเรื่อยเนี่ยวันนี้ก็ ค่าก็ ทรงๆตัว
ทรงทรงตัวอยากได้ดีขึ้น
แต่คุณหมอก็บอกอย่าให้มันดีกว่านี้คุณหมอบอกให้มันถ้าเกิดทำมากคงดีกว่านี้ก็ขอเพิ่มแล้วคุณแม่บอกคุณหมอว่าถ้าออกกำลังกายวันละสามสิบนาทีคุณหมอบอกขออีกสิบนาที คือเราเราทำตั้งสามสิบจะขอแค่สิบนาทีได้ไง
<laughs> นี่แหละเดี๋ยวเราเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคุณแม่จะมาออกกำลังกายอันเนี้ยแบบเต็มๆให้ดู
เออ อ่า เออแบบแบบ hard นะไอแบบเขาขยับเป็น
อ่า
advance
ใช่ใช่เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยคุณแม่จะเอามาออกอันนี้
อ่า
ลูกบอลกับยางยืดที่คุณแม่เคยลูกบอลที่คุณแม่เคยรีวิวไปแต่ยางยืดคุณแม่ไม่เคย
อ่า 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 อ่าอ่า
นะ
อย่างเยอะเคย
เคยไหมอ๋อยางยืดก็เคยใช่ใช่ใช่
เคยแล้วเคยแล้วอันแรกเลยอันแรกเลย
แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตความก้าวหน้าจริงๆคุณแม่มีดัมเบลแต่ดัมเบลเนี่ยดูตรงไหนก็ได้
อ่า อ่าอ่า
ง่ายๆนะคะ
วันนี้จะมีเสียงลูกเล่นหน่อยเพราะว่าเนี่ยก็ลูกเล่นอยู่ข้างๆนี่แหละ
เราออกกำลังกายไปลูกเล่นไปลูกๆจะได้ซึมซับ
อ่าทำในบ้าน
การออกกำลังกาย
<laughs> อ่า
<laughs> โอเควันนี้เราพอแค่นี้ก่อน
อ่า อ่าสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
T W Channel ค่ะ T W Channel ค่ะ